มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลได้ออกมาโวยใส่ผู้ตัดสิน หลังจากที่เดแคลน ไรซ์ถูกไล่ออกด้วยการได้รับใบเหลืองที่ 2 ในเกมที่เสมอกับไบรตัน 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม ในเกมนี้อาร์เซนอลเริ่มต้นได้ดี โดยไคฮาแวร์ตยิงให้ทีมขึ้นนำในครึ่งแรก แต่หลังจากที่ไรซ์ถูกไล่ออกในต้นครึ่งหลัง ส่งผลให้ไบรตันสามารถตีเสมอได้ จากประตูของชูเอาเปโดร ทำให้อาร์เตต้าตำหนิการตัดสินของผู้ตัดสินอย่างเผ็ดร้อน โดยกล่าวว่า เราเริ่มเกมได้ดี เราได้ประตูนำ 1-0 และเริ่มครึ่งหลังได้ดีเช่นกัน แต่การตัดสินเปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิง ถ้าใบเหลืองในลักษณะนั้นเกิดขึ้นตลอดทั้งเกม ด้วยความเสมอต้นเสมอปลายมันก็โอเคดี แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่มีความเสมอต้นเสมอปลาย อาร์เตต้ายังกล่าวเพิ่มเติมว่า ผมทึ่งมากสำหรับการไล่ออก ครึ่งแรกตอนที่ฝ่ายตรงข้ามทำแบบเดียวกัน พวกเขาไม่โดนจดชื่อ หากเป็นกรณีแบบนี้พวกเขาสมควรโดนไล่ออกและมันน่าจะเป็น 10-10 รวมแล้ว ตอนที่เราเล่นกัน 11-1 1 คน เราสมควรเป็นผู้ชนะ และแม้เราเหลือ 10 คนเราก็สมควรชนะ เราเสียไป 2 แต้ม เมื่อถูกถามถึงราฮีม สเตอร์ลิง นักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากเชลซี อาร์เตต้าแสดงความพอใจกับการเสริมทัพครั้งนี้ โดยกล่าวว่า ผมมีความสุขมากกับการเซ็นสัญญาทั้งหมดของเรา ผมรู้จักเขาดีเขามีสิ่งที่จะมอบให้เรามากมาย